สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่วันนี้เป็น EP 169 นะจ๊ะพี่จ๋ามีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะอ้าววันนี้นะคะพี่ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขานี่เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่นะ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาจะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันมาได้เลยจ้าไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะพี่ขาสระโอรอเรือสอเสือเนาะอ้าววันนี้เรามาดูรายการแรกกันนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขาเหรียญฉลุเนื้อเงินกรมหลวงชุมพรนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ้าพี่จ๋านี่นะพี่ชมนะจ้าพี่จ๋าตัวหนังสือคมชัดรายละเอียดสวยงามมากๆเลยจ้าพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญฉลุเนื้อเงินกรมหลวงชุมพรเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ สวยๆ2466มีพศบอกแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญฉลุกรมหลวงชุมพรเนื้อเงินนะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่ๆนี่นะพี่นะ เป็นลักษณะพระปิดตาองค์เล็ก3องค์แบบนี้นะพี่เลี่ยมแพ็คไว้ด้วยกันแบบนี้นะพี่นะดูขอบเลี่ยมเก่าๆเขานะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะเป็นเลี่ยมเก่าๆสวยๆนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นพระปิดตาเลี่ยมเก่านะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมไว้ ล็อกไว้เลยนะพี่จ๋า3องค์นะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระปิดตาเลี่ยมเก่าเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโกกกากนะคะพี่ขาปี2502มีพศบอกบนเหรียญแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโกกกากปี02นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะนี่เป็นด้านขอบแล้วพี่โน่เป็นขอบเป็นลักษณะแบบนี้จ้า อ้าวชมด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังมีเป็นยันนะพี่และเขียนว่าหลวงพ่อปู่วัดโกกกากแบบนี้นะคะพี่ขานี่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะ0849158065เนาะ รายการถัดมาเป็นพระพุทธหล่อโบราณนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธหล่อโบราณเก่าๆมีถักลวดไว้เป็นกระเช้าแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะพี่จ๋ารายละเอียดอันสวยงามนะพี่จ๋าเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเนาะพี่เนาะ นี่นะจ๊ะพี่ เป็นพระพุทธนะคะพี่ขาพระพุทธหล่อโบราณนะพี่นะมีถักลวดเป็นกระเช้าด้านบนมีเป็น ห่วงห้อยไว้แบบนี้ได้นะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นรูห่วงห้อยห้อยได้ใช้ได้นะพี่นะเลี่ยมโชว์เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่เปิดโชว์ใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญชาวเขาร9นะคะพี่ขาเหรียญชาวเขารัชกาลที่9นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆชัดๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่ที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า พลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่เนาะติดต่อกันมาจ้าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญชาวเขารัชกาลที่9นะคะพี่ขาสวยๆมีหมายเลขนะพี่นะหรือเขาเรียกยังไงคะพี่แม่บ้านก็เรียกไม่ถูกนะคะพี่ขานี่นะพี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญชาวเขารัชกาลที่9เนาะรายการถัดมาเป็นรูปหล่อนะคะพี่ขารูปหล่อสมเด็จโตนะพี่นะ นี่นะจ้าพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าๆสวยๆนะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะคะพี่ๆนี่นะจ๊ะ พี่ดูความเก่านะคะพี่ขาความเก่ามาเต็มเลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆกัน อ้าวรายการนี้นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะจ๊ะพี่ๆแม่บ้านให้ชมด้านหน้าอีกทีนะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้จ้านี่นะคะ รายการถัดมาเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานเนาะพี่เนาะชมรายละเอียดนะพี่นะสวยๆเลยนะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆนี่นะจ๊ะนี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบสวยๆนะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋าหลังมีเป็นยันนะพี่นะเป็นแบบนี้เลยจ้านี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่รายการนี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นด้านขอบเนาะ นี่จ้ะ นี่นะพี่จ๋าดูลักษณะห่วงเชื่อมนะพี่นะหลวงพ่อโบสถ์น้อยแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋ามีเป็นยันสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยจ้า รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะพี่นะหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะคะพี่ขานี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆกันนะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะพี่นะ ด้านหลังมีเป็นยันนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะจ๊ะพี่จ๋ามีเป็นยันด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะพี่นะ ชมเนื้อหนังกันเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะรายละเอียดนี้สวยงามนะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะสวยๆเลยค่ะพี่ ดูด้านขอบกันนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าขอบแบบนี้เลยจ้า นี่นะพี่ด้านหลังนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะพี่ๆแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ้าวรายการถัดมานะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะพี่นะชมเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเนื้อทองผสมขึ้นคราบเขียวคือเก่านะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะพี่นะ ขึ้นคราบเขียวเก่าๆนะพี่จ๋านี่เลยจ้ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะ แบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่จ้ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมเนาะพี่เนาะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านให้ดูด้านขอบตรงนี้ขอบบนนะพี่นะ ขอบบนนี่เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อทองผสมนะพี่นะเป็นหล่อสี่องค์ติดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะอ้าวรายการถัดมาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขา เต่าหลวงปู่หลิวกะไหลทองนะพี่นะรายการนี้เป็นเต่ากะหลวงปู่หลิวกะไหลทองสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สวยมากๆเลยนะพี่จ๋าเป็นสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวกะไหลทองนะพี่นะ นี่นะจ๊ะไม่ชัดเจนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยนะพี่นะ ยังไงติดต่อกันเข้ามา 084-915-8065 นะคะพี่ๆนี่นะคะติดต่อกันมาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า นี่นะพี่นะมีต่อโค้ดตรงนี้นะพี่จ๋าเป็นเต่าหลวงปู่หลิวกะไหลทองนะคะพี่เป็นสีทองเนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ขานี่นะคะล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่นะพี่มีชื่อหลวงพ่อทวดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกนะจ๊ะพี่จ๋าล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ดูปลุกเสกด้านหลังมี พระปกนะคะพี่ปกหรือเปล่าเขาเรียกปกมะขามใช่ไหมพี่ มีด้านหลังมีแบบนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่ดูปลุกเสกนะพี่นะสวยๆเก่าๆเลี่ยมพร้อมใช้นะพี่นะเดี๋ยวพี่สนใจติดต่อกันมาจ้า รายการถัดมาเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะพี่นะ เป็นลักษณะเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋ารายละเอียดนี้สวยนะพี่นะกลีบบัวสวยงามคมกริบนะจ๊ะพี่จ๋า ดูด้านข้างนะพี่จ๋านี่นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็นใต้ฐานนะพี่ถ่ายใต้ฐานเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่รายการถัดมาเป็นพระคงนะคะพี่ขาพระคงเนื้อดินนะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ชมนะพี่จ๋าสวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นพระคงเนื้อดินนะคะพี่ๆเป็นเนื้อดินสวยๆเก่าๆกันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระคงเนื้อดินสวยๆเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้านี่นะคะ ใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นพระคงเนื้อดินเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการถัดมานะคะพี่เป็นเหรียญร9เนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นลักษณะ เหรียญร9นะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋ารายละเอียดยังสวยอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าคมชัดสวยงามมากๆเลยเนาะ รายการนี้เป็นเหรียญร9เนื้อเงินนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ๆขอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ ด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ๆนี่นะคะ2493ใช่ไหมพี่2493นะคะพี่ขานี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญร9นะคะพี่ขาเนื้อเงินสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะสนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ๆ0849158065นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะพี่นะ ชมจ้ะพี่จ๋าสีทองเหลืองอร่ามนะพี่นะ มีชื่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายกระไหลทองนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะพี่ รายละเอียดนี้สวยงามมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เนาะพี่เนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินกะไหลทองรุ่นสุดท้ายนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเขียนว่ารุ่นสุดท้ายนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่จ๋าเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะพี่ขา2518นะพี่นะนี่นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายกะไหลทองจ้าอ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาปี12นะพี่นะ แล้วพี่ชมกันหนูนะคะพี่ขา นี่นะจ้าพี่อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขารบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ0849158065นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขา พี่ๆที่แอดไม่เป็นโทรมาได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์เพิ่มเติมให้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นเหรียญเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเมฆพัดปี12อยู่ในเลี่ยมเก่าๆลานๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะหลวงพ่อเงิน2512แบบนี้เลยนะจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อเงินเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะจ้าพี่จ๋าสนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้เลยจ้า อ้าวรายการถัดมานะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาคุกลักนะจ๊ะพี่จ๋าคุกลักหลังยันแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆลักล่อนๆนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นลักษณะพระปิดตาเนาะพี่เนาะคุกลักนะพี่จ๋าล่อนๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังมีเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ลักล่อนๆยันชัดๆเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาคุกลักหลังยันนะพี่จ๋าลักล่อนๆเก่าๆมีปิดทองหน่อยๆนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นแหวนนะคะพี่ขาแหวน หลวงปู่ดูนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแหวนหลวงปู่ดูนะพี่นะ นี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้เป็นแหวนหลวงปู่ดูเนาะพี่เนาะ นี่นะคะชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงติดต่อกันมาได้นะคะพี่ๆ0849158065นะคะพี่ๆแม่บ้านนะคะพี่จ๋าถ่ายรูปเพิ่มเติมให้เนาะพี่เนาะปลิกไม่ทันหันไวยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆ ดูด้านในกันนะพี่นะ ด้านในมีเหมือนเขียนเป็นตัวเลขหรือตัวหนังสืออะไรสักอย่างนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่สะท้อนแสงไฟด้วยพี่จ๋า เหมือนเป็นตัวเลขเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ขาแม่บ้านก็ ดูไม่ชัดเจนนะพี่จ๋ายังไงพี่ติดต่อมานะเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ รายการนี้เป็นแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่ขานี่จ้ะสวยๆเลยนะพี่นะรายการถัดมาเป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะพี่นะ นี่นะคะพี่ดูรายละเอียดนะมีต่อโค้ดตรงนี้นะจ้าพี่จ๋าสวยๆนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะคะพี่ลงยาสวยๆเก่าๆกันเนาะพี่เนาะนี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะพี่จ๋านี่นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะจ้าพี่จ๋า สวยๆเก่าๆเนาะพี่เนาะพี่ที่สนใจติดต่อกันมาได้นะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยจ้านี่ค่ะ อ้าวเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะพี่นะ รายการถัดมาเป็น เหรียญพระพุทธเก่านะคะพี่นี่พี่ดูรายละเอียดนะพี่นะสวยชัดมากเลยนะพี่จ๋าองค์นี้สวยชัดสภาพเดิมสวยเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธเก่า2479นะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะเป็นเหรียญนานแล้วนะคะพี่ขาพอสอลึกอยู่นะแต่สภาพยังดูสวยมากๆเลยพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธเก่า2479นะคะพี่ มีพศบอกด้านบนนะพี่นะ2479นะจ๊ะพี่ เหรียญยังสภาพดูสวยคมชัดอยู่เนาะพี่เนาะเหรียญนี้สวยมากๆเลยจ้ะพี่จ๋า แม่บ้านนะคะพี่ขา ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมกันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 เนาะพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า รบกวนพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะพี่นะ พี่ดูเนื้อนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะจ้าพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะพี่อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขา นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นเก่าๆนะจ้าพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะจ้าพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่ขา นี่นะพี่เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะใต้ฐานมีเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะ ตุปุขึ้นไปหน่อยนึงอะนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพี่ขา หลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะนี่นะคะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้จ้า นี่นะคะดูเหมือนเป็นช่อด้านล่างออกมานิดนึงนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ขา รายการถัดมาเหรียญหล่อซุ้มระฆังเก่านะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าพี่ดูรายละเอียดความเก่ากันนะพี่นะ นี่นะพี่นะซุ้มระฆังเก่าๆกันนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหล่อซุ้มระฆังเก่านะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะพี่เป็นลักษณะเหรียญหล่อซุ้มระฆังเก่านะคะพี่นี่จะสวยๆเก่าๆเนาะด้านหลังมีเป็นยันนะพี่นะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ขา เหรียญหล่อซุ้มระฆังเก่าหลังยันนะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆด้านหลังมีเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะสวยๆเลยจ้า รายการถัดมานะพี่เป็นซุ้มกอเก่านะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้ะพี่ดูคราบความเก่ากันนะพี่นะเป็นซุ้มกอเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋าคราบความเก่าตามเบ้าตามอันนี้มีเต็มเลยนะพี่นะ เป็นคราบฝุ่นคราบแป้งเนาะพี่เนาะนี่นะคะ รายการนี้เป็นซุ้มกอเก่านะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเก่าๆเนาะพี่เนาะ สีนี่ ออกสีอิฐแดงหน่อยๆนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พลิกไม่ทันหันไวยังไงติดต่อกันมาเนาะพี่เนาะอ้าว084-915-8065นะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะจ๊ะพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวบ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันนะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ขารายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะ ชมจ้านี่นะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพูนนะคะพี่ขาวัดบ้านแพนนะพี่นะมีชื่อหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะพี่จ๋า เป็นล็อกเก็ตนะพี่นะล็อกเก็ตสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะจ๊ะพี่ นี่เป็นอีกด้านนะคะพี่ขาข้างหน้ามาแบบนี้เลยนะพี่นะไม่ได้เลี่ยมนะคะพี่ขา เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่จ้ะประมาณนี้นะคะพี่ขา รายการถัดมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา มีชื่อหลวงปู่ทิมนะพี่นะไม่ได้เลี่ยมทั้งสององค์นะพี่จ๋ามาแบบนี้หลวงปู่ทิมนี่อักขระสวยงามมากเลยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่จ๋าชัดเจนสวยงามเนาะพี่เนาะด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังมีตะกรุดสองดอกสีทองกับสีเงินนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาฝังตะกรุดสองดอกแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะสวยๆเลยจ้า รายการถัดมานะพี่จ๋าเป็นพระชัยเนื้อทองผสมเก่านะพี่ พี่ชมความเก่าไปพร้อมแม่บ้านนะคะพี่ขาเป็นพระชัยเนื้อทองผสมเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยๆเก่าๆเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะ เป็นพระชัยเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาสนใจก็โทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะนี่นะคะแม่บ้านพร้อมรับทุกสายพร้อมตอบทุกไลน์นะคะพี่ขา รายการนี้เป็น พระชัยเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะนี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานมีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆกันเลยจ้า รายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าองค์ที่หนึ่งนะพี่นะพี่ดูเนื้อนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเนื้อเหลืองๆออกนมข้นเข้มๆหน่อยนะพี่นะสวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาพี่ดูเนื้อนะพี่นะ สวยๆเก่าๆกันนะจ๊ะพี่จ๋าร่องรอยความเก่านี่มาเต็มเลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ๆขอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังนะพี่จ๋าหลังเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาสวยๆเก่าๆเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะพี่ นี่นะพี่ขาสภาพยังสมบูรณ์อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ๆนี่จ้ะ รายการนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะพี่นะพี่ดูเนื้อความเก่ากันนะคะพี่ขาเก่าจนแยะจนอันนี้เลยนะพี่นะแต่พระยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จเก่าองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ นี่จ้ะพี่ เป็นลักษณะสมเด็จเก่าองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า รายการถัดมานะพี่เป็นพระนาคปกนะคะพี่ขา เป็นเนื้อว่านหน้าเงินนะพี่นะ นี่นะคะพี่กระดุกกระดิกได้ในกรอบในเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพระนาคปกนะคะพี่ขานาคปกเนื้อว่านนะพี่นะหน้าเงินนะพี่จ๋าด้านหลังเป็นเนื้อว่านนะพี่เป็นเนื้อว่านแบบนี้แล้วเขาลงเป็นหน้าเงิน เป็นเงินเคลือบด้านหน้าแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะพี่เป็นพระนาคปกนะคะพี่ขาเนื้อว่านหน้าเงินนะพี่นะ สวยๆเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้าเป็นเงินนะพี่นะ นี่นะพี่นะพี่ดูช่วงรอยต่อนะพี่จ๋ามันอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะ รายการนี้เป็นพระนาคปกนะคะพี่ขาเนื้อว่านหน้าเงินนะพี่นะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะจ้าพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 0849158065 นะจ้าพี่ๆจ๋า รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่องค์ที่1นะจ้าพี่จ๋ามีมา2องค์คู่นะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆหลังโรยแร่นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆกันเนาะพี่เนาะนี่จ้ะ พี่ดูด้านหลังโรยแร่นะคะพี่ขาสวยๆมาแบบเยอะๆเลยนะพี่จ๋านี่นะคะพี่นะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เนื้อว่านหลังโรยแร่องค์ที่1นะพี่นะด้านใต้ฐานมีเป็นรูแบบนี้นะคะพี่ขานี่นะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะอ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่องค์ที่2นะจ๊ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขา สนใจติดต่อกันมานะพี่นะวันนี้ก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋ากราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะจ๊ะพี่จ๋ารบกวน ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดกันนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 ทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันนะพี่นะ ถ้าพี่ๆต้องการรูปถ่ายรูปภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยจ้ะถ้าทักไม่เป็นโทรมาได้เดี๋ยวแม่บ้านแอดไปทักไปหานะคะพี่ขาวันนี้แม่บ้านพูดอะไรผิดหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆวันนี้ขอจบคลิป EP ที่169ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ